ไงเรียกมามีอะไรจะคุยเหรอ
เราชอบแกอะ
ฮะ เอ๊ะจริงเหรอแต่ว่า คือเราไม่ได้ชอบแกอะ เราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะโอเคไหม
กิ๊กเป็นอะไร หืม ใครหักอกแกไม่เป็นไรเว้ยอกหักแค่นี้ไม่ตาย
เออ
รู้ไหม
เออมึงแล้วใครหักอกมึงอ่ะ
ตกลงเป็นไง โอเคไม่เป็นไรเราไม่บอกหรอกสัญญา
เออ
สัญญา โอเคไม่บอกนะ
เออเนี่ยถือว่าไกด์ไม่เอามึงแล้ว
เฮ้ยมึง มีอะไรจะบอกว่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้กิ๊กมันชอบไอ้ไกด์ว่ะ
ฮะ จริงดิ
อือฮึ
ว่าแต่แกรู้ได้ไงอ่ะ
เออเพื่อนไอ้กิ๊กมันบอกมาน่ะ
ต้องไม่กี้อยู่คนคนนั้นได้ไงวะขายเพื่อนเหรอกูต้องบอกกิ๊กแล้ว
กิ๊กทำไมไปเข้าห้องน้ำนานจังอ่ะใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วนะ
เฮ้ยพวกแกจะมีหนูแล้วได้ไงวะ
เฮ้ยพวกเราทำอะไร
ก็พวกแกไม่ใช่เหรอที่ไปบอกคนอื่นอ่ะว่ากิ๊กชอบไอ้ไกด์ เฮ้ยไม่ได้บอก ผิดหวังว่ะที่มีเพื่อนพวกแก
เอ้า
เราทำผิดอะไรอ่ะเราทำแบบนี้เราได้อะไรอ่ะกิ๊ก
เป็นไรนะแก ถ้าเกิดว่าพวกนั้นไม่ดีอะแกไปอยู่กับพวกเราก็ได้ ใช่ใช่พวกนั้นนิสัยไม่ดีเลยฉันมองความรักของเพื่อนเราออก ขอบใจพวกแกมากนะ ไปกลับได้เถอะ แล้วเหรอมารอกันที่แล้วอ่ะ ทำไมกิ๊กมานั่งนี้อ่ะเปล่าไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยพีมเกิดอะไรขึ้นวะเรื่องปากกาเหรอ
จะดูตำราจะติววิชาอะไรวุ่นวายก็สอบ สอบ ตอบอาจารย์ต้องตรงใจ
ไม่มีเรียนก็ร่วมกันเล่นดนตรีร้องยังไง
เฮ้ยมึงกูมาแล้ว
นั่นนี่มัน
นักเรียนเตรียมนักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ
นักเรียนครูมีข่าวดีจะมาบอก
เฮ้ย
ไม่เรียนครูมีงานใหม่ ให้ทำหนังสั้นลูกครูให้เวลา3 สัปดาห์
หนังยาวได้ไหม
จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ลูกแค่ติดศูนย์ติดมสมขแค่นั้นเอง ติดกระปุก จดชื่อคนที่ไม่ช่วยงานให้ครูด้วยนะ สัปดาห์ที่แล้วมีใครยังไม่นำเสนออีกหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีไม่มีค่ะ
โอเคครูขี้เกียจสอนถ้านั้นวันนี้ก็เลิก บอกฉันสิลูกเร็ว
นักเรียนเตรียมนักเรียนเคารพ
หน้านะกูมีแข่งญี่ปุ่นว่ะไม่ได้ช่วยในงานแน่
ครับ งั้นเดี๋ยว กูและนายจะดูแลเพื่อนทุกคนให้เอง ไว้ใจกู
โอเค ถึงบ้านแล้วที งานถึงไหนแล้วบ้าง งาน ถึง ไหน กัน แล้ว อืม ทำไมอ่านกันแล้วไม่ตอบวะ ก็ หน่อยดี ทำไมไม่อ่านแชทกันวะ อ่านทำไมไม่ตอบ เมื่อวานอ่านแชทกันทำไมไม่ตอบ หน้าถึงไหนกันแล้ว
ก็ฝั่งนั้นมันไม่ทำอ่ะ
เฮ้ย แล้วทีพวกนั้นอ่ะ พวกกายก็ไม่ทำเบิร์
แกก็ไม่ทำ
คนอื่นก็ไม่ช่วยแล้วทำไมว่าแต่เราวะ
ทำไมแกไม่ช่วยคิดมั่งอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมแกไม่ช่วยคิดบ้าง
หยุดเถียงกันดิ เถียงกันอย่างนี้แล้วงานจะเสร็จไหม
ญาติครับ
มีอะไรสอนวิ
คืองานที่อาจารย์สั่งอะครับเพื่อนห้องไม่ช่วยกันทำเลย ในกลุ่ม
ไม่ยอมทำ งั้นพรุ่งนี้มีข้าวของครูใช่ไหม บอกให้เพื่อนเข้าห้องกันให้ครบนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ นักเรียนเตรียมนักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ
งานสัปดาห์ที่แล้วถึงไหนแล้ว ทำไมไม่ตอบล่ะลูก ครูให้งานเธอไปนานมากแล้วนะ เพื่อนเธอรู้ไหมเขาบอกครูว่างานยังไม่ถึงไหนเลย เพราะว่าพวกเธอไม่ช่วยกัน จุดประสงค์ของการที่ครูให้พวกเธอทำงานกันเป็นกลุ่มก็รู้ๆกันอยู่ว่าเพื่อความปรองดอง การที่พวกเธอทำแบบนี้คิดว่าจะทำให้งานสำเร็จลงได้หรือเปล่า เธอลองคิดภาพตามครูนะ สมมุติว่ามีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่ง แล้วใบมันไม่ขยับ คิดว่าเครื่องบินจะบินได้ไหม ตอบสิ
ไม่ได้
มันก็เหมือนกับที่พวกเธอเป็นนั่นแหละ การทำงานกลุ่มให้มันสำเร็จอ่ะ มันก็ต้องช่วยกัน ลูกจะผลักภาระไปให้ใครคนใดคนหนึ่งได้ ไง ถ้ามันยังเป็นแบบนี้ครูก็ไม่สอนหรอกนะ คิดกันให้ดีๆ พอแค่นี้แหละ
แก พวกเราขอโทษนะ
เขาก็ขอโทษนะ กายด้วยเขาก็ขอโทษนะ
เออเรามีเรื่องอยากจะขอโทษด้วยอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่ เราไปบอกทุกคนว่ากิ๊กชอบไกด์อ่ะ เราขอโทษนะ
ไอ้กาย
ชอบอย่างนี้ความที่ถูก
ไม่หรอกแต่ว่าวันหลังทำอีกแล้วกัน
อืม
แล้วก็ ทุกคนก็ขอโทษโบ๊ท โบ๊ทเราก็ขอโทษนะ
อืมไม่เป็นไร ช่างมันเถอะเริ่มใหม่แล้วกัน
แล้วก็งานอ่ะไอ้ ที่ครูบอกให้ไปทำ
เออ
เออไปถ่ายที่ไหน
นั่นดิ ถ่ายที่ไหนดีอะ
เราไม่ถ่ายบ้านเราไหมอ่ะ
ก็ได้
เออบ้านคนนี้ก็ได้
งั้นก็สัก10 โมงไปเจอกันที่บ้านโทนี่แล้วกันนะ
อืมโอเค
ได้ได้
น่าสิพลอย
โทษทีมันมาสาย
เออไม่เป็นไร เออเนี่ยไอ้อ้ำยังไม่มาทีอ่ะติดต่อไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวหมอเมื่อกี้บอกกูว่ามันไม่สบายก็เลยไม่ได้มาวันนี้
จริงดิ
อืม
เอองั้นเราซ้อมมันไปก่อนก็ได้ค่อยบอกมัน
โอเค
จะดูตำราจะติววิชาอะไรวุ่นวายก็สอบ สอบ ตอบอาจารย์ต้องตรงใจ
ไม่มีเรียนก็ร่วมกันเล่นดนตรีร้องยังไงต้องถูกคีย์ ขอสิ ทฤษฎีผิดได้ไง แข่งกีฬาก็ต้องให้ไปกับเกมส์กดเขาเขียนยังไง เล่นให้ถูกเสมอ
ได้กันทางอะไรไม่รู้เข้ามาให้เธอ แบบว่าท้อบางที แต่ไม่มีไม่ไหว อยากจะทำ ทำ ทำ ทำให้รู้ไป
นั่นก็ต้องดีดีนี่ก็ต้องโดนโดนก็ไม่รู้จะเยอะไปไหน
อย่าไปกลัว กลัว กลัว วัยรุ่นครั้งเดียว ก็ชีวิตไม่ใช่เบาๆอาจไม่โปรมันอย่างใครเขา แต่ขอทำด้วยใจ
นักเรียนเตรียมนักเรียนเคารพ
งานถึงไหนแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เปิดคลิปให้ครูดูหน่อย เห็นไหมถ้าพวกเธอสามัคคีกันงานมันก็จะเสร็จ
ครับ ก็ต้องขอบคุณครูที่ช่วยเตือนสติพวกเราด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก แค่พวกเธอสามัคคีกันแบบนี้ตลอดไปก็ดีแล้ว
ความสามัคคีนี้หมายถึงว่า มีสิ่งใดที่อาจขัดแย้งซึ่งกันและกันบ้าง ก็ต้องปรองดองกันเสีย และหาทางออกโดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะความสามัคคีเป็นกำลังอย่างสูงที่สุดของหมู่ชน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, "This is great."
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college degree.